เฮ้ยพี่ทัพพี่ทัพฟื้นแล้ว
พี่ทับพี่ทับพี่ทับ
โอ้ยโอ้ยเบาๆลูกเบาๆเบาๆเบาๆพี่ทัพเป็นไงบ้างลูกเจ็บไหมฮะโอ้ยคนเก่งของแม่
พี่ทับ หนังเหนียวชิบหายเลย ให้พระอะไรอ่ะโอ้ยสัตว์
คุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
พ่อสวัสดีครับ
ลูกว่านมาได้จังหวะเลยลูกนี่พี่ทัพเพิ่งฟื้นเลยมาลูกมา
ขอบคุณนะว่าน ที่มาให้เลือดทัพนะ
ยินดีมากๆเลยครับคุณพ่อ พี่ทัพ เป็นไงบ้างครับ
เลือดกรุ๊ปพี่มันขาดตอนผ่าตัดอ่ะ พี่ว่าเขาไม่เล่นคอนเสิร์ตที่นี่พอดีอ่ะ ก็เลยแวะมาให้เลือดพร้อมกับแฟนคลับพี่เขาด้วย ขอบใจนะ ว่าน
วันดีใจนะที่ได้ช่วยพี่ทัพ
พรหมลิขิตชัดๆแม่ว่าถ้าสองคนไม่ได้ติดอะไรกลับมาคบกันเถอะนะลูก
แม่
นะ นะ
ครับแม่
อิน
สวัสดีครับพี่เทวเมฆ
มาถึงนี่แล้วไม่ขึ้นไปหาพี่ทัพหน่อยเหรอครับ
อิน ไม่ดีกว่าครับ คนเยอะครับ
แล้วไม่ขึ้นไปหาดาวด้วยเหรอ ยายคนนั้นอะ จะวิ่งขึ้นดอยไปหาอินเลยนะ แล้วไม่ถามอาการพี่ทัพหน่อยเหรอครับ
พี่ทัพเป็นไงบ้างครับ
ฟื้นมาแล้วล่ะ แล้วก็เรียกพยาบาลมาสั่งยานอนหลับด้วยตัวเองเลย ไม่รู้จะหนีใครอะ
ได้พักเยอะๆก็ดีแล้วครับ ผมฝากเยี่ยมด้วยนะครับพี่เมฆ ฝากบอกไอ้ดาวด้วยว่าเจอกันที่กรุงเทพนะครับ งั้น อินกลับก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ไอ้เหี้ยพี่ทับเอ้ย
จะบอกเลยว่ารัก ให้เธอได้ฟังจะกี่พันครั้ง